สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับ จากร้าน Lucky Sound นะครับ ในช่วง Car Audio in 10 ของเรานะครับ อันนี้จะเป็น EP 2 นะครับ ก็คุยกันเรื่อง DSP Amp เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นคิวของเยอรมนีนะครับ ไม่ใช่อิตาลีนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Helix นะครับ Helix นะครับ เป็นแบรนด์นำเข้าจากเยอรมันนะครับ DSP Amp ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ P6 นะครับ Ultimate ตัวใหม่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับP6 นะครับ จะเป็น DSP Amp 6 Channel นะครับ วัตต์ในตัวนะครับ 120คูณ6นะครับ 4 โอห์มนะครับ ถ้าเป็น 2 โอห์มก็จะอยู่ที่ 230 วัตต์เลยนะครับ ตัวขนาดนี้นะครับ แต่ว่าวัตต์มหาศาลนะครับ ส่วนคลาสของมันเนี่ยจะเป็นคลาส D นะครับ แต่ว่าทาง Helix เนี่ยเคลมว่ามันจะเป็น Ultra HD ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ High Level นะครับ ที่จะเข้าไปตัวนี้นะครับ High Level In เนี่ย 6 Channel นะครับ มี Optical 1 Channel นะครับ แล้วก็ Coaxial อีก 1 Channel นะครับ แล้วก็Low สัญญาณ Low เข้าได้นะครับ ก็ 6 นะครับ Line Input เนี่ยเข้าได้ 6 เหมือนกัน เหมือน High Level เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับระบบ High Res นะครับ Frequency Response อยู่ที่ 10 Hz จนถึง 40,000 Hz นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า High Res เนี่ยตัวเนี้ยนะครับรองรับเรียบร้อยนะครับDSP ข้างในนะครับ DSP Power กิโลเฮิรตซ์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็วงจรด้านในจะเป็นแบบ SMD นะครับ รองรับนะครับพวกระบบ Start Stop Engine ของรถยุโรปทั้งหลาย หรือรถญี่ปุ่นทั้งหลายที่ตอนนี้มีระบบนี้มานะครับ ทาง Helix เนี่ยเคลมว่าสามารถรองรับ voltage ที่ต่ำที่สุดนะครับ 6 โวลต์ได้เลยนะครับ รถที่สวิงไฟสวิงขึ้นลงเนี่ยจนถึง 6 โวลต์เนี่ย Helix ยังทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่า OEM นะครับ ระบบปลั๊ก OEM ที่สมมุติว่าลูกค้าใช้ BMW หรือ Benz นะครับ สามารถจะสั่งปลั๊กตรงรุ่นนะครับของ BM รุ่นนี้ Benz รุ่นนี้มาเป็นเสียบได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟในรถนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวนี้ใหม่ล่าสุดก็จะเป็น PC2 5.0 นะครับ PC2 5.0 เนี่ยฟังก์ชันเยอะมากๆ พูดวันเดียวไม่จบแน่ๆนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับที่สั่งเข้ามาแล้วก็จะมีสินค้าใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือ Conductor นะครับ Conductor ตัวใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นปุ่มหมุนปุ่มเดียวเลยนะครับ แต่ทำงานได้หลายฟังก์ชันมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ URC นะครับ URC ก็จะทำได้แค่ volume นะครับกำหนดเป็น volume เป็น sub volume แล้วก็ memory ได้แค่2 mem นะครับ แต่ทาง Conductor เนี่ยจะทำ memory นะครับได้ 10 mem นะครับ ตัวนี้นะครับเล็กๆนะครับ ติดตั้งง่ายๆ แล้วก็ Helix นะครับ PC2 5.0 เนี่ยเวลาเราจะจูนเสียงนะครับ ก็จะมีไมค์ของ MTK1 ตัวนี้นะครับ เข้าไปใช้กับร่วมกับซอฟต์แวร์ 5.0 ได้เลยนะครับ สามารถจะเช็คนะครับ RTA ได้นะครับ สัญญาณต่างๆเนี่ยผ่านไมค์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมจะให้ดูขนาดของมันนะครับ ขนาดของตัวเนี้ยก็ไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดีเลยนะครับ ก็ไซส์จะอยู่ที่ 26 เซนนะครับคูณ 19 เซนนะครับ สามารถจะไปติดตั้งใต้เบาะได้นะครับ แล้วก็หรือจะไปใส่ในช่องเดิมที่ผมติดบ่อยๆ ก็คือจะเป็น BMW เนี่ยสามารถจะไปใส่แทนตำแหน่งเดิมๆของรถได้เลยนะครับ แทนแอมเดิมอะไรอย่างเงี้ยในตำแหน่งซ่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้โอเคครับ ก็ถ้าสนใจสินค้าแบบนี้ DSP amp แบบนี้ High End แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ Luckysound Proshop ครับผมขอบคุณครับ